เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ หนักหน่วงแฟนมีต
fan meet สิ้นสุดไปแล้ว
เออแต่ เออดูเสียงผมเลยฮะ
เสียงยังไม่มา
อ๋อเสียงยังไม่กลับมาเลยฮะก็
อืม
โล่งใจนะที่มันผ่านไปพ้นไปได้ด้วยดีในระดับที่
อืม
ดีดีแบบในแบบที่คิดไว้เลยฮะก็
อืม
ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราก็ค่อนข้างประทับใจกับงาน ของเราเหมือนกันกับผลงานของเราชิ้นนี้เหมือนกันครับก็ มีความสุขมากแล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมก็จะมีความสุขเหมือนกันฮะ
อืม
ใช้คำว่าโล่งใจแสดงว่าก่อนนะก่อนขึ้นต้องกังวล
เครียด
คือทุกคนจะรู้เลยว่างานครั้งนี้ผมกังวลมากกังวลกว่าปีที่แล้วอีกกังวลกว่าหลายๆงานที่ผ่านมาอีกครับโหผมกังวล โหเครียดเป็นแบบ ยิ่งช่วงแบบอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยโอ้โหก็เครียดมากกังวลมากครับกลัวว่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าโชว์ที่ค่อนข้างเยอะด้วยอะไรด้วยครับผมแล้วก็มี
อืม
sequence อะไรที่ค่อนข้างหลากหลายชุดที่ต้องเปลี่ยนตั้ง10กว่าชุดในโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเรื่องโชว์เรื่องการ
อืม
blocking กันอะไรมันเยอะไปหมดเลยฮะพอมันผ่านมาได้มันก็สบายใจสบายใจขึ้นเยอะเลยฮะ
เห็นกระแสเนี่ย
อย่างมันเลื่อนมาจากตอนแรกๆมันมีเวลาเตรียมตัวอะไรมากขึ้นด้วย
ครับ คือถึงมันเริ่มจากตอนแรกอ่ะคนอาจจะคิดว่ามีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ sequence มันก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามระยะเวลาอย่างเงี้ยมันมีอะไรใหม่มีอะไรที่ต้องปรับแก้
อืม
แก้กันจนถึงแทบจะวันสุดท้ายเลยนะใช่ฮะมันก็เลยแบบเวลาเตรียมตัวมันก็ไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่
แต่ถือว่าพอใจประทับใจกับแฟนคลับ
พอใจมากพอใจมากถือว่าพอใจมากครับกับผลตอบรับที่ได้ครับผม
แต่มันก็เหมือนเลื่อนกลับมาในช่วงที่สถานการณ์มันจะระบาดอีกรอบหวั่นยังไงไหมคะช่วงแรก
ได้เห็น เออ เออ
ใช่ตอนก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันกำลังจะได้จัดแล้วเหมือนกับสถานการณ์มันกำลังจะดีขึ้นแล้วเงี้ยแล้วมันก็ เหมือนจะมีอะไรที่มันแบบว่าจะโอกาสที่จะกลับมาอีกเหมือนกับมีอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราก็แต่เราก็เช็คกระแสอยู่เรื่อยๆเช็คว่าสามารถทำได้แค่ไหนอะไรอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็โอเคในวันนั้นที่เราจัดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันยังสถานการณ์ยังไม่ได้เลวร้ายหรือว่ายังไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือการควบคุมอยู่แล้วเขายังให้เราจัดได้อยู่ก็โอเคครับ
อืม
แต่ว่าเหมือนเราก็ป้องกันเต็มที่ไฮทัชก็ใส่ถุงมือ
ใช่ป้องกันเต็มที่ใส่ถุงมือใช้เจลแอลกอฮอล์นั่งเว้นระยะห่างทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามหลักตามกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้ครับ เมื่อกี้คุณพี่อะไร
ไม่มีอะไรต้องกังวล
<chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ
เออ อะเมื่อกี้มันเห็นในออนไลน์เขาก็แบบชื่นชมกับ
อ๋อ
กิจกรรมนี้ของเราได้เห็น feedback บ้างหรือเปล่า
เห็นนิดเดียวจริงครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยเสร็จก็
อืม
โชว์4 ชั่วโมง <laughs> เริ่ม4
เออ
โมงเลิก 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ benefit แฟนอีกถึง4-5 ทุ่มกินข้าวคือ เลื่อนผ่านๆตอนแบบทานข้าวอะไรแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูจริงจริงจังเต็มๆนะครับผมก็เดี๋ยวมีเวลาจะต้องกลับไปย้อนดูแต่ก็เห็น
อา อืม อืม
feedback ก็ดีใจนะที่ทุกคนชอบโชว์หลายๆโชว์แล้วก็ ชอบ หลายๆอย่างที่เราเพราะว่าเราเป็นคนเลือกเองเราเป็นคนที่คิดเองในหลายๆอย่างในแทบจะทุกกระบวนการมีส่วนร่วมหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึก
อืม
ภูมิใจแล้วก็พอใจมากๆที่ทุกคนแบบชื่นชอบครับ
ถือเป็นงานประจำปีที่จะต้องจัดให้แฟนๆทุกปีไหมคะหลังจากนี้
เออ
<laughs> เออ
ไม่รู้เลยอะเพราะว่ามันเกิดจากปีที่แล้วเนาะที่อยากลองจัดดูแล้วก็กระแสตอบรับดีแล้วก็
เออ เออ
คืออย่างปีนี้ที่จัดเนี่ยก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าปีแล้วมันยัง มีหลายอย่างที่เราอยากทำหรือมีหลายอย่างที่เราอยากทำมันดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ปีต่อๆไปก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันครับผม
จริงๆแฟนๆเรียกร้องไหมคะว่าอยากให้มีทุกปีหรือ
ก็เห็น feedback มาบ้างว่าอยากให้มีบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งดูความพร้อมของเราด้วยดูเวลาด้วยแล้วก็ดูแฟนๆด้วยว่าแฟนๆจะแบบ เรียกร้องกันแค่ไหน <laughs> ให้รับการตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ